ไปยังเถอะ ลุกจันจันไปฮะ
ก็สูบน้ำออกนี่
โอ้ลูกน้ำบอก
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
โปโดโปโดโปโด
หืม
โปโด ไปไหนกันจ้า โอ้ งาม โอ้กระดองงาม
ไปหมุนหมุน
อ่อนกระดอดกระนองงาม โอ้ หน้าผมดูพี่น้อง
หนึ่ง
น้อง
สอง
สองน้อง
นอนกับงาม
สามน้องพุ่น มนขึ้นไปเอาของถึงบ่
สี่นอก่อนเนี่ย อืม
งาม อันนี้ก็เป็นนอที่เป็นแหนง อืมบ้าพุ่น
ได้ครับ
นอ มันค่อยออกดี
นี่หนึ่ง
ดิลองไปดู นอซ้ำกันนี้
พี่ก็ไป โอ้งามอยู่เขาเลยค่อย หมุนไปเถอะหมุนไป ทางไปเถอะนาได้ไหม เบิ่งดูคนเขามาได้ด้วยก่อนพี่น้อง นอวะ
นอ
นี่อย่างนอ
สอง
สองนอตรง
สาม
สี่นอ มีงามก่อนนี่เบิ่งพี่น้อง
งาม นะ
นี่ครับ นี่ครับสองนอ
อืม
นี่งาม
สามนอเลี้ยงกัน นอสามนอ
สาม อืมงาม ไปครับ
นอนอ่อน
เบิ่งพี่น้อง
กำลังออกพี่น้องมันต้องเป็นน้องใหม่ออกไหมปุ่นนะ อืมงาม ดู งามคัก อ่อนอ่อนนี่พี่น้องไปต้มก่อนเนาะ ไม่งั้นนั่นเขาต้มแล้วเขาก็สอมออก เพราะวันพอกระเถิน โอ้ย อืม ถ้าน้าปอกเปลือกมันบ่สวยเด้ บ่ขาวเนาะใหม่ ไป มาพี่น้องดู น้ำหอม
ไปครับ
มานอน ตัวละหนึ่งสองหนึ่งไป นี่มีน้องอะไรอยู่
ไปรับบอลเนี่ย
ที่แบบมันดีเพราะว่า เป็นนอทอนอแถมแนว
นี่ นี่นอนนี่ก็งามเห็นไหม
อืม
อืมงามครับ
เราต้องเบิ่งทุกกอดเลยพี่น้องไปแสนอยู่กับกอดอันนี้
นี่แหละ
อืม ตาเฉยจะเหลือได้ ไปจังได
นี่จะเป็นที่เราไปนะ ไปครับ
มันก็พี่น้องน้องไม่นะ หนังนี่
สอง นี่ ไปครับ โอ้หมุนพี่น้อง นี่ย่างย่างรัดไปแล้ว
ย่างเป็นน้ำปลานี่แล้ว
โศกมานอยู่ครับพี่น้อง
เบิ่งปลาแล้วพี่น้องไปจัง สิไปจังไดมันไปได้อยู่
ไปได้คือเก่าครับนี่เห็นมาไป นี่จะนอนสวยๆวันนี้ งาม ตาไปปะ
เบิ่งกัน ไปนาปะ
ไปครับ
อืมงามเด้ มันอ่อนมันเนี่ย
ไปครับ
ได้ปะ
แม่นปะ
นี่แต่น้องใหม่คนแต่ว่าเพิ่นบ่มีน้ำกินเห็นว่าแตกไปหมดปุ่นน่ะพี่น้องมันแต่น้องใหม่ แต่น้องใหม่หมดเลยเนี่ย นอนนี่ เออ เออที่บอก
นี่ก็งามอยู่ดิน้อยไง
งาม
นี่ครับสวยๆนี่สวยๆพี่น้องเนาะนี่ ไปเอาละ ไป งามหน่อย
มันจะนอนไง
หนึ่ง สอง สาม
อืมคนนี้งอนตัวพุ่นอีกตัว
ไป ไปเก็บไป
อืม
นอนอยู่กลางๆแต่นอนงามงาม อืม ก้มลงต่ำเกาะ สอง นี่ครับ นอนนี่ก็งามพี่น้องคุณ
ว่าหาดีแล้วก็ไม่เห็นคือเก่า
โอ้งามดีเนาะใหม่เนี่ย
อืม ไม่จบอ่อน
ไปก็จิไปได้เต็มหมอง มันไป มุนไป ก็สิได้เนาะพี่น้อง เตรียมตาแล้วไปเด้อ ไกลละ ไปหาต่อครับ นี่นอนหนึ่ง
ปุ่นเต็มกอ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว พอหา แมงเนี่ยมัด โอ้ เออตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
ตกน้ำแล้วตกน้ำแล้ว ตกน้ำ โอ้แต่ละกว่าพี่น้อง
นั่นไง
ไปครับ เต็ม
ก่อได้ที่อยู่ในน้ำไปว่า เป็นปงไหม ถ้าน้องมีเงิน มาไปหาเอาก่อที่มันแช่น้ำอยู่
นี่ข้างหน้าไปอีกกัน
เขียว
ข้างหน้าไปอีกแหนงหนึ่งอ่า ข้างลุ่มอีก
เพิ่นเป็นยังบ้านได้หยวกหลายดอกแต่ว่าอ่อน
ไปครับ
พุ่นน่ะ เอาน้ำใบพุ่นอีกนะ น้ำกิ้งก้าน แน่นอน
หลาย
หยัง
อืม
อืมมีต้น ต้น อืม อืม
ก็จะได้พี่น้อง อืมนี่ได้น้องงาม
สวยอยู่
พุ่นนี่พี่น้องก่อนสวยๆน้องเบิ่งนี่
นะพี่น้อง มองละกอไปดิ เพิ่งมองละกอไป ได้ขอมันงามเขาก็เอา บ่งามเขาก็ตัวนอ นี่เนาะกำลังยืด ยืดน้ำ โอ้ยนอนนี่ก็เป็นสิ แมลงกิน ไปไปข้างไหนเนาะพี่น้องเนาะปุ่นนะสิเต็มกระตาแล้วค่ะ
ไปครับ
เอาถุงมานำอยู่ดอก
ย่างไปแต่ละก่อพี่น้อง เพื่อโซกน้ำมัน
อืม นอนยัง
โอ้นอนนึงนะหมานละหมานละเห็นละครับ นี่พี่น้องนอนนี่งาม อืมน้องในอีกกัน โอ้ก่อนนี่งาม อืม สอง ในอีก สาม ทางนี้สอง พี่น้อง
ถ้ามันเขียวนะมันมีโอกาสรุ่นเลย
โอ้สามนอติดกันได้จน โอ้หมานกับมันนี่หมาน อืมงาม ถึงได้เป็นหน้าปังนี่เนาะ
อืม
ออกอีกนี่
มันตั้งก็ออกอีก แต่ว่ามันหันทางที่ล่ะ แต่ว่าดีแต่ว่าหนทางมาง่าย หนทางดีดี
อืมครับ นี่ สวยงาม ก่อเดียวห้าหกพุ่นเนาะ
ก็แม่นนอเด้ นอขึ้นแทน ก่อขี้
อืม ไปพี่น้อง เลาะไปต่ออีกครับ
อืมมันรุ่นเสียดายว่ะ
เป็นไงมันสั่นปะ
อืม
ไป ก่อนเนี่ย แต่ละก่อบุเนาะมีก่อเดียวนี่ครับ ไป นี่นอเพิ่น
แหงหลายอยู่
นอหรือเนียงงามมัน
แหนงหรือหน่อก็เอาหมด พอสุดท้ายแล้วเราก็เรียกหน่อไม้เหมือนเดิม
นี่เลย นองามนี่
นี่ปะสีแตกต่างอยู่ดอก ที่เกิดไม่ ยกเว้นว่าสิอ้อมไปทางนั้นนี้บ้าง
หวังครับ ยางมาตอนนี้ไม่ผิดหวัง
สีนออยู่
สีนองามๆไปครับ
เกือบโดนเขาอ่ะพี่น้อง แต่ล้าน หางแบบนี้ไง
ไปครับ ลองเบิ่งนอก่อนนี่
พอกันหมด สองได้ปะเนี่ย
สีนอ
หกเจ็ดหมดเลยว่าสี่อันนี้
เม่นบ่ ทางนี้เห็นสี ห้าแล้ว
เด็กต้นเหน่งอันนี้ต้องเป็นนอ นี่ไง ต้องเป็นนอค่ะนอเนี่ย ขาดกับว่าได้ คนตรงนี้มาเขา เนี่ย อืม ว่าแม่นเหลี่ยมเลย สอง อืม สาม สี่ พอกันหมด
อืมตัวนี้พี่น้อง
น้องกระดอกกระเดีย
งามงามครับ พี่น้องยูรูป <laughs> น้ำตีนสวยไป
แต่จึงสี่หมดนอก ดูพี่น้อง
กินน้ำตีนสวยไปครับมื้อนี้
ตกแน่ละ
โอ้ยเพิ่นก็เอาไปแล้วเนาะ
โอ้ก่อนนั้นก็มีหลายต้นบำหน้าคุณนะ นี่
สอง เขาได้พี่น้องมึงเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
โอ้
โอ้
งาม
เอ้ยเกิดลงไปเลิกๆคุณนะแต่เพิ่นเหงาคุณเราค่อยจะเอาได้นะ
มึงเตะเขานอนเขาเนบเขาครับ
ตกน้ำดิ โอ้งามนี่อยู่ไหนน่ะ
เอาได้ปะ
พอได้แล้ว อยู่ในน้ำพุ่นนะ โอ้ยเอาหนึ่งจ้าไง
โอ้กำลังเกิดเลยต้น
โอ้ยมันบ้ารุดจนได้
ระวังได้ระวัง
มันจะงามเด้
โอ้ อยู่น้องงามหนึ่ง
โอ้ตาย
ระวังมือเด้อ
มีมงเขา เดี๋ยวขึ้นไปกับสน มันมีเรื่อง โอ้อยากจ่อเข้าไปได้เด้เนาะ
เออพยายาม
หานอนแล้วแต่เห็นเนี่ย
ถึงนอกก่อน
พอกันหมด
สองระวังในน่ะ
เขาไม่ได้พาอีตัวมาป่ะ
บ่เธอ
เดี๋ยว
เราถามกันเถอะเอานอกนอกก่อนนี่นี่นี่ไปมั้งนี่เออแล้วนอนหนึ่งโอ้นอนนี่งาม
เอ็ม
สามสี่ตัวนี่ สอนพี่น้องเบิ่งครับลงไปพี่น้องเบิ่งไกลๆครับลงไปเมื่อไงไม่ไม่ตีตกน้ำ
นี่ดินน้ำหน่อย ไม่เรียนไป
อืม
เข้าหอเถอะบนปะ
แม่น แม่นไร โอ้โห งามดีครับพี่น้องมื้อนี้ เนื้อสวยๆเนื้อสวยๆ พวกนี้เขาดีนะเถอะนอนไหน
เป็นจังหวะมันจะพยายามเขาได้อยากได้เยอะ
โอ
มันได้สำเร็จ
้นอนงามเลย
มันสุดจ้ะ
พอพี่น้องมึงงาม
อย่างนั้น
โนเบิร์ดดีครับ โอ้โห มันนี้มีแต่น้องงามมันนี้ อืม อะไรเหยียบมันละเออ อยู่ข้างนี้ก็มีอีกด้วยเหรอ เดี๋ยวทางกันครับพี่น้องก็อยู่เขาได้ตีละปอง เออนั่นนั่นแหละ อีกหน่อยนึงยาวแหวงหน่ะ
เห็นอยู่ อ่ะ
นี่ นั่นแหละต่อกันไปอีก ถึงถึงระวังระวังถึงละ นี่ต่อกันเบิดครับ
เบิ่งว่าจะเอาพอได้สิเอาอยู่ดิ
เดี๋ยวบ่ได้มึงนะนางจะเอาให้ได้ท่าน ผมพยายาม ขอที่นางเห็นนางว่า
อืมครับ ไปสิตกเอาหูใดบัดเนี่ย ปาดขาดเลยดิ
เอาพยายามเข้าไป อึบอึบอึบ ได้ปะ โอ้ ได้ทุกนอครับพี่น้อง เบิดกอ ลองเบิ่งกอนี่ครับ งามๆไป ปฏิเห็นเอาอีกครับนางมา อยู่ไหนบ่เธอ
อืม
มาละมาละเออ เป็นได้ครับนี่ เดี๋ยวผาดโผนนะครับไปจองไว้เอา ไปไป หนึ่ง สอง สาม งามยังเหลืออีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับกลางก้อนมา
จกเอาหมดเลยละ เห็นละ
นี่ครับ ไปครับ
น้อยแน่ๆเอาไปหมด ก่อเดียวก็ได้ต้มนะน้องไม้ย้ำนี่ขะแหนงเพิ่นออกแล้ว
นี่งาม ได้ปะ อืม เบิ่งดิพี่น้องเอาสองนอโอ้
น้องมึงเด้อ
โอ้ก่อนนี่พี่น้อง
เอาได้หมดว่าสิเอาบ่ได้
งาม
เห็นละจังหวะว่าอยากพลาดดิพี่น้อง โอ้เบิ่งถ้าสมสิได้เอาน้อยยาวเลี้ยงไว้นี่ทับนี่บัง เนี่ยเนาะ น้อยยาวโอ
หรือว่าหมานี่ครับ
้งามกระดอเด้อค่ะถ้าเสริมกับล่นกับตาจนได้เอาถุงมาน้ำมือเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเนาะค่ะพาพี่น้องลัดป่าลัดดงลัดมาหอดใส่ระบุเนี่ยค่ะพาพี่น้องมาหาน้องใหม่ค่ะนี่ล่ะไปต้มขายน้ำบ้านเฮาเนาะพี่น้องนั่นเด็กก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาดำสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ